ฮัลโหล มาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้จะเข้ามาบอกเรื่องคอนแทคเนาะ ก็มีเพื่อนๆ ถามมันเข้ามาเยอะมากเลยว่าคอนแทคที่ใส่อยู่ประจำอะเป็นคอนแทคลายอะไร สวยดีอะไรอย่างนี้เนาะ วันนี้ก็จะเข้ามาบอกเลยละกันเนาะ คอนแทคที่ใส่อยู่จะเป็นชื่อลายว่าซากุระ นี่ข้างบนจะเขียนนี้ ซากุระเนาะ ของ จีโอริก้า เป็นซากุระของจีโอริก้าเนาะ นี่หาซื้อได้ง่ายๆเลยนี่ ฟูฟูฟูถ้าใครอยู่ชลบุรีก็จะมีแถวโรบินสันเนาะที่ซื้อบ่อยๆเนาะลายซากุระหน้าสีน้ำตาลนะฮะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูเนาะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร ว่ามัน หยิบยากจัง <laughs> ว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะเพราะเพื่อนๆถามเข้ามาก็เลย บอกถามเข้ามาเยอะมากเห็นคนชอบซื้อเยอะมากเพื่อนก็ซื้อตามกันหลายคนแล้วเนาะสีนี้ลายนี้มันก็จะเก๋ๆดีนะคิดว่านะ แป๊บนึงนะหยิบไม่ติดเนี่ย ขออนุญาตนะจ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมเธอหยิบไม่ติดนี่ลายจะเป็นแบบนี้ จะเป็นขอบอย่างนี้เนาะ แต่ว่ามันเลิศนะ เวลาใส่ออกมา เอาใส่ให้ดู มันดูเกมดูเลอค่ามากเลยนะฮะ ก็นี่เหียขาแป๊บนึงนะ จริงๆแล้วสีเทาก็สวยนะเยอะของ ซากุระเนี่ย แต่แบบเห็นไหม เห็นไหม สะดวกธรรมชาติไปปีดูนะ เห็นไหม นี่สวยดีเห็นไหมอันนี้ไม่ได้ใส่ อันนี้ใส่ คิ้วบอกก่อนเลย ไม่ได้สัก ยังไม่ได้สัก เขียนมาไม่ต้องถามว่าทำไมคิ้วเข้มคิ้วเข้มจัง เขียนบางวันก็เท่าบางวันก็ไม่เท่าก็ปรับปรุงกันไปธรรมดาเนาะของคนเขียนคิ้ว ใครจะไปเขียนเป๊ะเท่ากันทุกวันไม่มีหรอกจ้า คิ้วสองข้างถ้าใครทำพี่ทำไมข้างนี้สูงจังข้างนี้ค่ะ ค่ะ เขียนคิ้วเท่ากันทุกวันละกัน โอเค รู้เรื่องนะอ่ะข้างหนึ่งนะ ตัวเท่าไหร่ โอเค นี่ไงสองข้างเสร็จแล้ว โอเคไหม เดี๋ยวให้ดูนะชัดๆนี่จะเป็นคอนแทคสีลายนี่เป็นซากุระ สวยดีนะ ก็หาซื้อได้ เนาะ ถ้าใครหรือว่าใครอยากได้ก็ถามเข้ามาได้เนาะว่า ซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะจ๊ะไปละวันนี้ บ๊ายบาย